วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอที่เปลี่ยนไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ยังมีฉัน ทั้งคน
โอ้มีความสุขที่สุดนะครับนาหลาน โอ้
ขอเสียงให้กับน้าและก็น้องชายผมอีกครั้งหนึ่งครับผม เรียนเข้าไปคุยก่อน
มีความสุขขาดไม่มีลูกโป่งครับชอบลูกโป่งตอนที่การร้องมีลูกโป่งนะนาร้องไม่มีลูกโป่งเลย อุตส่าห์ขึ้นเวทีไม่ต้องการเงินทองต้องการลูกโป่ง ไม่ออกตอนเด็กเล่นในสมัยเดี๋ยวก่อนเล่นเอานี้ก่อนสุธรรมดาเนี่ยผมอายุมากพอสมควรนะแต่คนนี้ที่ดูเท่เนี่ยก็เพราะหลานเนี่ยไปนิวยอร์กมาไงซื้อสูทตัวนี้ ขาดหมื่นไม่กี่บาทเนี่ยนะผมจำไม่ได้ก่อนนะขาดหมื่นไม่กี่บาทในเรื่องจริงแต่ขาดหมื่นไม่กี่บาท
ไม่แล้วราคาป้าย
ถึงหา170
เรียกง่ายๆว่าประมาณถ้าบ้านเราก็
แค่ อายุขนาดนี้ได้ใส่สูทขนาดนี้
ของมือสามอ่ะ
ไม่เป็นไรนะก็บอกแล้วชีวิตไม่เคยใส่สูทลูกโป่งยังชอบสูทแค่นี้ไม่ชอบเลย
มาคุยกับน้องบ้าง
ครับ
เดือดสตาร์รุ่นต่อไป ครับ วันนี้ ทำไมหล่อจังครับ ไม่รู้เกิดมาหล่อเอง มาอ่านใจน้องบอก มีอนาคตจะอยู่ในวงการบันเทิงไหมครับ ที่สุดในโลก ดังสนั่นเลยใจคิดนี่ดังสนั่นเลยผมได้ยินเลย รักพี่ไหมที่สุด ใช่ป่ะ บวชเมื่อไหร่บวชเมื่อไหร่ ปีหน้า ปีหน้านะครับน้องชายผมจะบวชแล้วนะฮะยังไงก็ ใครที่อยากจะมาถือหมอน ได้เลย สงสัยจะเป็นหมอนข้างแล้วมั้ง คนเยอะมาก บวชเสร็จทำอะไรครับ เรียนต่อ ใครส่งเรียน พี่อะไรบอกเขาชื่อดังๆ
กันเดอะสตาร์ครับ
อดีตครับกันไม่เคยลืมบุญคุณไม่เคยลืมว่า
ใช่สมัยเด็กๆนะ
มาแล้ว
สอนเหยียบเล่นเหมือนคนโตนะนายเล่นนะอย่างนี้เรื่องจริงนะกระป๋องทำที่เหยียบแบบนี้แบบกองชุดเหยียบปุ๊บอย่างเด็กนะยังตีแรกก็ตีได้นะครับแล้วก็อะไรโยนลูกเอบอลนะโยนอย่างเงี้ยโยน
น้าสอน
ทำได้แค่เป็นเดอะสตาร์แฟนๆเท่านั้นครับที่จะปั้นเป็น ซุปเปอร์สตาร์แค่นี้ก็นึกไม่ออกนั่งทุกคนโอ้โหครึ่งชั่วโมงพูดไม่ออก
ไม่รอด ครับผม
อันนี้เรื่องจริงนะได้ทำอะไรเขาจะมีความสามารถที่ว่าเร็วเร็วมากนะตีกองชุดอะไรจะทำอะไร โกบอล เขาไม่พูดไอ้ตอนกอนโบผมก็แก่แล้วสอนเอกชนช่วงนั้นใช่ไหมเขาจะอ้อนทำกอนโบแปลว่าโกบอลอะไรเตะไอ้เราก็เหนื่อยจะเป็นลมเล่นตะกร้อนะที่มาดอกตะกร้อต่อบอลเก่งเนี่ย โยนต้องโยนให้เตะเตะก็ไม่เก่งเตะกระเด็นไปก่อนเตะเราก็โยนอยู่ได้ไม่นั่นก็โกรธจนทนไม่ไหวมันก็ติ๊กถูก เล่นได้พักก็ต้องมาเล่นด้วยอันนี้เรื่องจริงนะ ก็กว่าจะเป็นเดอะสตาร์ได้มันลำบากขนาดไหนเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ครับผมก็ ถ้าไม่มีน้าก็มีผมดีเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าน้าเป็นคนหนึ่งที่ อย่าเพิ่งยังไม่พูดให้จบ มันเป็นคนหนึ่งที่ผมรักมากครับแล้วก็เขาเป็นคนที่มีหัวสมองด้านศิลป์พอสมควรเยอะมากกว่าด้าน สาระ
เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวมันมีแฟนคลับที่โชคดี
ไปนะ
วัดโพธารามที่ไปทอดพระป่าที่เคยเห็นผมเต้นคู่กันแล้วใช่ไหมครับผมจะดูเสียงว่าคนที่ดูแล้วกับไม่ดูประมาณไหนไหนใครที่เคยดูคุณน้าของการเดอะสตาร์เต้นคู่กับที่วัดโพธารามแล้วขอเสียงหน่อย
ครับ
โอมโอม อ้าวไหนใครที่ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเคยเห็นแต่ในทีวี
ใครเคยเห็น
ขอเสียงหน่อย แสดงว่าคนเห็นตัวจริงเยอะ
ใครเคยเห็น สุดหล่อคนนี้ขอเสียงหน่อย โอเคดิ เดี๋ยววันหลังซื้อกางเกงให้ใหม่ เสื้อคงไม่พอละ
ตอนแรกจะรีบมา
ไม่จบครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้าชายผมแล้วก็น้องทิวอีกครั้งหนึ่งครับ
กลัวไม่ได้รางวัล กลัวไม่ได้รางวัลเลยรีบมา
โอเคเดี๋ยวไปคุยต่อที่บ้านเดี๋ยวคุยโทรศัพท์กัน มีอะไรโทรหากัน ขอตังค์อีก นะครับผมน่ารักนะครับครอบครัวผม นะเพราะว่า ผมบอกว่าคือผมจะบอกว่าผมมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วมีสิ่งแวดล้อมที่อบอุ่นมากๆทำให้ผมเป็นคนน่ารักแบบนี้ได้ทุกวันนี้นะครับผมก็คือ สิ่งแวดล้อมดีอะไรไม่พูดจริงอันนี้ซีเรียสซีเรียสซีเรียสเอาถ้าเกิดผมไม่น่ารักคุณจะรักผมป่ะ ง่ายๆครับง่ายๆคนน่ารักควรจะรักเขามากๆนะครับผมก็ขอบคุณทั้งน้าทั้งหลานน้องชายผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวที่น่ารักวันนี้มากันเยอะแยะมากมายนะครับผมคุณป้าคุณลุงนะครับเรียกได้ว่าทั้งตำบลเลย นะครับมากันหมดเลยอ่ะใส่ชุดอย่างนี้